ล่าสุดครับคุณผู้ฟัง เขมรแตกตื่นทั้งเมือง ชาวบ้านอพยพหนีออกพื้นที่ อ้างว่าได้ยินเสียงปืนดังรัวๆ แถวปราสาทตาควาย สถานการณ์ถือว่ากลับมาตรึงเครียดสูงอีกครั้งครับ ช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง ส่วนด้านกองทัพไทยเราสั่งเตรียมพร้อมขั้นสุดๆ ปูทางเตรียมพร้อมสำหรับการใช้กำลังป้องกันและปราบเขมร เพราะเขมรเขาเล่นแง่ไม่เลิก ไม่เคยต้องการสันติภาพจริงๆ สักที แถมเขายังหน้าไม่อายออกมาปฏิเสธอีกเรื่องที่วางทุ่นบึ้มใหม่ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันให้ชัดๆ ไปทีละประเด็นครับ
หนีกันให้วุ่นเลยนะคะ
ใช่ครับ เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่จังหวัดอุดรมีชัยของเขมร ฝั่งตรงข้ามด่านช่องจอมของไทยเรา ชาวบ้านเขมรเนี่ยขนของอพยพหนีวุ่นกันไปหมด แล้วก็อ้างว่าได้ยินเสียงระเบิดและเสียงปืนแถวปราสาทตาควายแบบถี่ยิบเลยครับ
เรื่องนี้มันยังไงกันแน่คะ
ทางเพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ ทางรถไฟสายมรณะ เขาก็โพสต์ระบุว่า ชาวเขมรเริ่มขนของขึ้นรถ และอพยพจากพื้นที่แถวปราสาทตาควายในตอนนี้ครับ ซึ่งเพจเขาก็บอกครับว่าต้นทางเนี่ยระบุว่า หนีอีกแล้วครับพี่น้อง ปราสาทตาควายเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2568 เวลาประมาณ 9 โมง